ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับบอกหาร้านกาแฟที่มีเทคนิคการชงได้รสสัมผัสกาแฟจริงๆให้หน่อยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Factory นะครับ Cafe and Brew Bar นะครับที่นี่เขามีเทคนิคชงกาแฟเนี่ยไม่เหมือนร้านอื่นนะฮะสวัสดีครับน้องบิว
สวัสดีครับ
ไม่เหมือนยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าที่นี่จะมี signature ครับเป็นของแบบของทางร้าน
ครับ
หลากหลายมากแล้วก็จะมีเราจะทำเอสเปรสโซ่ base เนี่ย
ครับ
แบบละเอียดมากค่อนข้างจะโฟกัสกับมัน
อืม อืม
แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มาผสมกับมันนะเป็นของสด
signature ร้านนี้มีเยอะนะครับเอาสักหนึ่งเมนูแนะนำพี่หน่อย
วันนี้อากาศมันร้อนนะผมแนะนำเป็นพญาไทซิติกมันจะเป็นกาแฟ
อ่า
shake ครับผสมกับ lemon syrup เริ่มด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับของทางร้านผสมกับ lemon syrup สูตรทางร้านเหมือนกันบวกน้ำแข็ง shake เพื่อความเข้ากันของรสชาติ แล้วก็เทลงในถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพ ที่มีโทนิกและน้ำแข็งรออยู่แล้ว จากนั้นก็ใส่ lemon slice พ่นสเปรย์มิ้นท์เพิ่มความสดชื่น
ร้านนี้เนี่ยมีเทคนิคการชงกาแฟแล้วก็ใส่ใจกาแฟทุกถ้วยเลยนะครับที่ร้าน
Factory Cafe and Brew Bar ครับออยู่ตรงข้ามสถาบันโรคไตถนนพญาไทนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกับตึกเรียนวรรณสอนที่เด็กเรียนพิเศษ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จาก อี พี พี นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
และอย่าลืมนะครับตอนนี้ อี พี พี มีแคมเปญนะครับ อี พี พี แจกทองเป็นล้านทั่วไทยยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งรวยเดี๋ยวไปดูรายชื่อผู้โชคดีสี่ท่านนะครับที่ได้รับสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์จำนวนสี่รางวัลด้วยกันนะครับรีบใช้รีบส่งกันมาเยอะๆนะครับติดตามรายละเอียดการส่งได้ในรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ
สนับสนุนโดย อี พี พี แจกทองเป็นล้านทั่วไทย ยิ่งส่งยิ่งได้ ยิ่งใช้ยิ่งรวย
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
ชายน้อย
โอ้ มาแล้วโอ้ อาว่ากินอะไรหรอ
ฮะ
อาว่ากินอะไรหรอ
พูดใหม่อีกครั้ง
พามากินอะไรอะไรหรอ
อ๋อพี่พศน่ะพาชายน้อยมาทานอาหารอร่อยอร่อยที่นี่จ้ะ
อ๋อ พกอานง
อย่าตบปาก พจมานวงสว่าง
โอ้ใกล้แค่ไหน
อย่าไปรถติด <laughs> เอ้าแล้วพี่ชายกลางล่ะคะ
โอ้ไง
ใจก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรคะ
อันนี้ชายฮะชายกลางนะฮะ
เร็วๆทำนายหน่อยแล้ว
ทำไปเถอะจะได้คุ้นเคย
อ๋อ
เพื่อเป็นแล้วจะได้ไม่เคยไม่
ตี๋อ้วนคะ
อะ
อย่ามัวเล่นกันอยู่เลยค่ะ อาหารพร้อมแล้วนะคะ ไปทานอาหารกันเถอะค่ะ
อ๋อ
หิวพอดีค่ะ
ไปถ้างั้นเราไปดูเมนูปลายระย้ากันเลยครับไปเชิญเชิญ
ช่วงสามฮาพาไปชิม สนับสนุนโดยถ้วย อี พี พี Air Pack ใส่ร้อนได้ไม่ร้อนมือใส่เย็นได้ไม่เย็นมือ โอ้โห ขอบอกเลยครับว่าแค่เห็นบรรยากาศนอกร้านเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าหลงรักเลยละครับร้านนี้ ร้านปรายระย้า ต้นตำรับจากภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็นเมนูแกงเนื้อปูก้อนใหญ่ๆ รสชาติจัดจ้าน ต่อด้วยผัดสตอกะปิกุ้งสด หอมหอม ยังมีน้ำพริกกุ้งเสียบ เสิร์ฟพร้อมกับผักสดๆ ตามมาด้วยหมูฮ้อง เห็นแล้วท้องต้องร้องว่าหิวมาทานอาหารใต้ทั้งที จะพลาดเมนูแกงส้มปลากระพงกับโชนไปไม่ได้ แค่นี้ก็ได้ใจสามหากันเต็มที่แล้ว อร่อยจังหู้
มันขาดอะไรไปอย่างค่ะไข่เจียวปูปูเนี่ยค่ะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไข่เจียวปูฟู
อ๋อ
พี่จะเอากลับบ้านไปฝากลูก
อ๋ออ๋อ ลูกพี่อะกินไอติมก็พอแล้ว
ทะเลาะกันเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วจะได้กิน
จะกินอะไรก่อนครับ
ก็คงจะต้องเป็นขนมชั้นก่อนแล้วครับ
ขนมชั้นบ้านคุณนะสิคราวนี้เขาเรียกหมูฮ้อง
โอ้หมูสามชั้นที่ไอ้เอาจากหมูที่เลี้ยงแล้วชั้นไอ้ตัวล่างก็เดินลำบากกับเพื่อนนะ อีกสองตัวมันโอ้โห
แล้วนี่นะน้ำพริกกุ้งเสียบ
กุ้งพกมีดแน่เลย
ทำไมฮะ กุ้งเสียบ
หนูว่าทานเถอะค่ะ
ตรงนี้ให้คุณปลายเนี่ยเจ้าของร้านนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาทานอาหารพื้นเมืองภูเก็ตค่ะ ที่ร้านปรายระย้าสุขุมวิทซอยแปดค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องบินไปไกลถึงภูเก็ตแล้วค่ะ เราพร้อมเสิร์ฟอาหารพื้นเมืองภูเก็ตในใจกลางกรุงที่สุขุมวิทซอยแปดค่ะ เข้าซอยมา สี่ร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับวันนี้ผมก็มีถ้วย อี พี พี นะครับ จี พี พี เอส นะครับหนึ่งชุดมอบไปทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้อีกหนึ่งชุดด้วยป้ายที่หนึ่งเนี่ยเป็น อี พี พี Food Liner ชามสะอาดป้ายที่สองนะครับเป็น อี พี พี ถ้วย Air Pack นะครับเลือกดีๆจะมีป้ายหนึ่งป้ายที่โดนนะครับคนนั้นจะถูกทานสตอสดๆหนึ่งช้อนเลยครับ
เลือกเบอร์หนึ่งก็ได้ค่ะ
เบอร์หนึ่ง
โดน
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
โดน โดน
ไม่โดน <laughs> ไม่โดนฮะไม่โดนฮะคนที่โดนคือคนนี้สมใจคุณปายเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
อะไรอะไร
มันขมนะผู้หญิงก็จะกินไม่ได้
อ๋อผู้หญิงกินไม่ได้งั้นเดี๋ยวเรียงเม็ดให้
Sample ลอง sample
ลอง sample เห็นไหมพี่ดาวยังไม่กลัวเลย
ไม่ขม ไม่ขม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ เออ
ไม่ขมลองเคี้ยวเลย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้
ขอบคุณมากค่ะที่ที่ล้างล้างขมให้ค่ะ
ล้างล้างยาง ล้างยางให้แล้ว
อืม อืมดีมากโอ้โห
อย่าขย้อนสิ
อยากขย้อนโอเคพอละ
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
สวัสดีค่ะน้องเจ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ตี๋อ้วนเนี่ยตั้งใจบินตรงมาที่เชียงใหม่เลยเพื่อจะมาชิมเย็นตาโฟสมุทรสาครเอ๊ะว่าแต่ว่าตกลงนี่มันสมุทรสาครหรือเชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ ย้ายมาจากสมุทรสาครค่ะความอร่อยเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ เห็นว่าเย็นตาโฟร้านนี้สุดยอดเลยครองใจคนเชียงใหม่นะครับเพราะอะไรอ่ะ
ซอสเข้มข้นนะคะ น้ำซุปหอมอร่อยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เองถ้างั้นวันนี้พอจะบอกการปรุงน้ำซุปให้รายการตี๋อ้วนชวนหิวหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ที่ร้านเลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นน้ำใสมาปรุงค่ะทำให้น้ำซุปหอมกลิ่นเครื่องเทศมาแต่ไกล ยิ่งเคี่ยวไปนานๆยิ่งหอมอร่อย แถมสะดวกใช้ง่าย ใครชิมก็ติดใจแน่นอนค่ะ
มาปาเป้ารับโชคกับฟ้าไทยนะครับปาได้ หนึ่งพัน นะครับรับ หนึ่งพัน พร้อมผลิตภัณฑ์นะครับถ้าปาได้ผลิตภัณฑ์นะครับรับผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ปึ๊บโอ้โห มาเชียงใหม่นะครับอย่าลืมแวะมาชิมสมุทรสาครเย็นตาโฟนะครับไม่อร่อยจริงอยู่เชียงใหม่ไม่ได้แน่นอนนะฮะมาได้ที่
ถนนโชตนาอำเภอแม่ริมค่ะ
นะครับวันนี้ปาเป้าได้นะครับรับไปเลย หนึ่งพัน บาทจากฟ้าไทยนะครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบให้เอาไว้ขายดีๆลูกค้าแน่นร้าน
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด